สบายดี สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน มาเบิ่งรถจก เฮ็ดหนองสระ เบิ่งดูหนองสระ สิได้หลายปานเลย หนองสระใหญ่ส่ำเลย หนองสระฟรี ขอไว้แต่โดนละ เป็นโครงการของหมอดิน สมทบ 2,500 บาท กว่าสิได้ก็จะว่าลืมขอไว้แต่โดนละ ลงทะเบียนไว้นำหมอดิน โอ้ กว้างเติบอยู่ตัวละนี่ หนองสระราคา 2,500 นี่ พี่น้องอยากได้บ่พี่น้อง คันพี่น้องอยากได้ สิเว้าสู่ฟัง หนึ่ง ต้องมีที่ดิน ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ บ่ว่าสิเป็นโฉนด น.ส.3 สปก. หยังก็แล้วแต่ แล้วก็ไปลงทะเบียนไว้นำหมอดินประจำบ้าน ว่ามีทุกหมู่บ้านอยู่หมอดินนี่ อันนี้เป็นโครงการของหมอดิน บาดลงทะเบียนแล้วล่ะ บัดฮอดถึงคิวเฮากับหมอดินสิเอาใบมาแจ้งเฮาดอก เจ้าได้ลงทะเบียนไว้หนองสระไว้บ่ เขาสิมาถาม บาดฮอดขั้นตอนที่นี่แล้วก็เฮาต้องเตรียมถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สำเนาที่ดิน ไว้ให้เพิ่น แล้วก็เงินอีก 2,500 ไปสมทบ 2,500 นี่เป็นค่าขนเครื่องจักร ขนอุปกรณ์ของเพิ่นนี่นะ ขนรถนี่ แต่ว่ามันหากสิช้าแน่ ซั่วสิมาฮอดคิวเฮา เพราะว่ามันหลายคนลง ถ้าบ่มีไผลง คนลงบ่หลายก็ฮอดเร็ว คือจั่งผมนี่ ผมลงไว้ 2-3 ปีแล้วบ่ ถือว่าหลงลืม เพราะว่าคนลงหลายแต่ละบ้าน ปีนี้ตำบลปลาไหลนี่ตกมาอยู่40กว่าบ่อ อีกวิธีหนึ่งถ้าพี่น้องอยากได้ก็ให้ไปลงทะเบียนไว้ครับ กรมสหกรณ์ของที่ดินกรมสหกรณ์ที่ดินล่ะพี่น้อง อันนั้น ได้ฟรีนะบ่ได้เสียเงินสมทบ ได้สากยามันเด้อพี่น้องใจเย็นๆของหมู่นี่ของฟรีนี่ ปีหนึ่งหรือ2 ปีจังได้ก็บ่เป็นหยัง จักเม็ดแล้วนี่ เพิ่นว่าไร่หนึ่ง ขอบทั้งรอบขอบรวมรอบขอบนี่ไร่หนึ่ง <coughs> ทั้งลึกนี่3 เมตร ลึก3 เมตร พักผ่อนแล้วบ่ หาอาบน้ำอาบในบ่บาดนี่เพิ่น
เนาะแต่
เหลืออยู่แม่น4 เมตรเพิ่นบ่นี่กายว่าซั่นเฉลี่ย3 เมตรนะเขาว่า3 เมตร ก็สิแม่น3 เมตรแล้ว
3 เมตรนี่ดอก อันนี้ก็มี ปุ้ง แจ้งไว้ตรงนี้ งามเลย คนเขาแต่งเขาขับได้
แล้วบาดนี้
แต่งให้มันเป็นฟาดมาเอาไปเยอะ เดี๋ยวรถมาง่ายแล้ว คนเขาแต่งงามได้เลย โอ้เลิกเลิกอยู่ได้
เลิกกันแล้ว น้ำจะอยู่บ่เท่านั้นละ
แล้วมัน แต่เก่าที่เห็นแห่นี่มันอยู่
อยู่นะแถวนี้มันไกลห้วยอยู่ค่อยว่า
ดีแล้วปุ๊เอาอยู่สิ หนุ่ม แต่นั่นก็โน่ โอ้ไหลหนึ่งได้หนึ่ง
ก็ไล่สมไร่หนึ่งแล้วเว้ย ไร่หนึ่งนี่แม่นแต่ข้าน้องสาวได้แต่ข้าครอบ ขันมันพี่ได้
แต่ครอบมันแล้ว
จักแล้วเว้ย
เราเอ็ดแบบยาวแล้วเว้านั่น ทางยาวเนี่ยมันสิกายนะเพราะว่าดินเฮามัน คันสิเอ็ดแบบไร่บนทนมันมีได้ มันคาต้นยาง
เราก็มีจ้าง
มันคาต้นยางเราสิเสลียทางยาวอ้อไปแล้วเว้า ทางยาวมันสิเกินไร่ ทางสั้นนี่สิมีถึงนะ มันนี่มันมณฑล มันเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าบานนี้
ฟ้าวๆไปลงทะเบียนไว้เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้เด้อ เห็นหมอดินอยู่ไสล่ะควักโลด หมอดินประจำตำบลประจำหมู่บ้านน่ะมีทุกหมู่บ้านอยู่ดอกหมอดินนี่ ก็ซ้ำได้ของฟรีแล้วเนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่ โอเคอยู่ ให้รถไถมาแต่งหลังมันให้มันงามจักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็สิ ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันเมิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ภูไทกะเลิงสวัสดีครับ